แต่ก็เหมือนผู้หญิงอะ
ค่ะ
ทำดี แล้วก็ยืนเฝ้ายืนทำ พอเย็นก็ พอ2 ทุ่มเขาก็ คอยดูว่าเขาต้องเช็คเลย
ค่ะ
พอ2 ทุ่มก็ต้องแจกกระโถน
ค่ะ
ให้เยี่ยวให้ขี้ พอ4 ทุ่มเขามาแกะโถนมันเขาก็พูดกัน
ค่ะ
มากระโถนเตียงโน้นก็กระโถนเตียงนี้ก็กระโถนลุกไม่ได้อะ นอนนั่นแหละ บางคนไม่ได้ใส่แพมเพิร์สนะ
ค่ะ
ต้องนอน เยี่ยวลงกระโถน ยายเยี่ยวไม่ออกขี้ไม่ออกเลย
ค่ะ
ตอนไปอยู่โรงพยาบาล
ตอนนี้กำลังขึ้นไปนอนชั้น 4ค่ะ
นี่เอาต้องเอาพกไปมาแพมเพิร์สนะ
ค่ะเดี๋ยวซื้อเขาเลยคุณยายตรงนี้เขาก็มี
ได้
ไม่ต้องกังวลนะคะ กระดาษทิชชู่ อยู่ตะคุค่ะ บ้านโคกเทิม
มันช่วยมา
ค่ะ
คุณเกิดี
เด๋ยวถามพยาบาลว่า กินได้ไหม
เนาะ
ค่ะ หิวเหรอคะ
นี่ครับพรุ่งนี้เช้านะ
ค่ะ
ตอนเช้า
ค่ะ เดี๋ยวจะถามพยาบาล
อาหารเขาก็มีให้โรงพยาบาลนะ
ค่ะ
แล้วก็กินเครื่องดื่มของเราไป
กินเยอะๆนะคะ
ใช่
จะได้หาย หิวเอนชัวใช่ไหมคะ
พ่อไม่ต้องกินหรอกนะ
ค่ะ เดี๋ยวป้ามา
ทองจ๋า เออ ฟังเลย เนาะ
ค่ะ
เด็กน่ารัก แล้ว เออ ออฟขาเรียกออฟขาพี่ ออฟขา เออเสียงครับ พี่ออฟขา